อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยแต่มีแปรงเก็บแปรงก่อน นี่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  เฮ้ยใช้ด้วยโอเค ประตูอีกแล้ว อือ ทำไม chapter สองมันยากขนาดนี้ chapter สามยากขนาดไหนเนี่ย อืมเกือบตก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 แล้วเกือบตกแล้ว อืมเดี๋ยวตกอีกเดี๋ยวตกอีกไม่เอาโอเคไม่เอานะ โอ้โห เห็นแล้วทรมานอย่างเลยตรงนี้ โอ้ยอย่าอย่าตกอย่าตกอย่าตก อย่าอย่าอย่าตกอย่าตก อยากร้องไห้อย่างเลย อย่าตกอีกนะไม่เอานะ อ่ะไปถึงก่อนแล้วกันค่อยว่ากัน จึ๊บ จึ๊บ ชึบจึ๊บโอเคผ่านแล้ว ได้อะไรอะ แฉลง เอ้ยแฉลงใช้ตรงไหนนะ แฉลง ตรงสีเหลืองใช่ไหม แฉลงใช้ตรงไหนสีเหลืองเหรอ มั้งแฉลงใช้ตรงสีเหลืองมั้ง ต่อไปก่อน แฉลง เฮ้ยเจอแป้งสวย แฉลงใช้ตรงสีเหลือง หรือเปล่าไปดูก่อน แฉลง สีเหลือง ไม่ใช่แฉลงใช้ตรงไหน เฮ้ยอย่าตายนะไม่เอาภาษาตรงนี้ละ ตรงนี้เหรอแฉลงเออนี่ไงแฉลงใช้ตรงนี้ ลงไป ไม่เจอในห้องขาวดำ เจอแป้งหนึ่งกับสีชมพู เออสีชมพูจำได้อยู่อยู่ใกล้ๆสีแดง หยิบสีอื่นไม่ได้ไหมเนี่ย สีชมพู สีชมพูอยู่ใกล้ๆสีแดง นี่ตรงนี้ใช้กุญแจ สีชมพู สีชมพูอยู่ใกล้ๆสีแดง เอ้าแล้ววนกลับมาที่เดิมทำไมเนี่ย อึ๊อืม สีแดง สีแดงอยู่แถวนี้ใช่ไหม สีแดงตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ยสีชมพู นี่ไงสีชมพูอย่างนี้ รอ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 แล้วกุญแจมา ไปเปิดประตู ตรงนั้นเก็บแปรงแล้วก็จะผ่านแล้ว อืม อยู่ตรงไหนอะ กุญแจกุญแจใช้ตรงไหนนะ เฮ้ยแถวๆนี้ แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน ยังมาอีก โอเค ไปตรงไหน นี้ใช่ไหม ไม่ใช่อยู่ใกล้ๆกัน เร็วนี้ นี่ไง โอ้ได้แล้ว โอเค ทีนี้คือความหวัง นี่ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าเข้าเข้า โอ้ย เออ เออ ให้เดินไปไหนก่อน สีขาวเหมือนเดิม อุ้ยทำไมสวยมาก อุ้ยแต่เพลงดังอ่ะหนีก่อน โอเค โอเคหาทางออกนี้ง่ายๆแล้ว อืมเหมือนจะง่ายหรือเปล่า มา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  สีแดงเอ้ยสีแดงว่าทางออก สี ได้สีขาวมาต้องรีบไปที่ทางออก แล้วทางออกอยู่ไหน นี่เหรอ นี่ไง โอ้ยผ่านเร็ว ผ่านเร็ว เย้ อ๋อ อ้าว อืม อ๋อนี่สุ่มประตูให้ถูก ไม่มีอะไรไม่มีปัญหา อะ อู้ให้เล่นเลยเนี่ย อ้าว อะไรอ่ะ อ๋อผ่านผ่านแล้ว ไปเลยไปเลยใช่ไหม chapter สาม ไปได้แล้ว เอ๊ะผ่านแล้ว โอเคก็ขอจบแค่นี้แหละ โอ้